อ้าววีนั่งฟังเพลงอยู่เหรอ
ชอบฟังเพลงขนาดเนี้ยทำไมไม่ลองไปประกวดร้องเพลงดูอ่ะ
มันเป็นเราได้ไง มันเป็นใบ้
วี เดี๋ยวเราฝากทิ้งขยะด้วยนะ พอดีว่าพวกเราต้องกลับแล้วอ่ะ
มันทำท่าอะไรของมันวะ
อ้าววีรพัฒน์สวัสดีค่ะมาหาตั้งนานพรุ่งนี้มีรับปฏิบัติอย่าลืมมารอรับที่หน้าแทนด้วยนะคะ
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงมาเข้าวะ ถามอะไรกัน
สวัสดีค่ะเอาสุด อร่อยปะ
นักเรียนคะ เพราะว่าครูมีข่าวที่ไม่น่าดีจะมาแจ้งนะคะ วีห้องเราโดนทำร้ายค่ะ ตอนนี้กำลังนอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล ถ้าเกิดเรียนว่างก็อยู่ที่เพื่อนด้วยนะคะ
ฉันว่าแหละไอ้วีอ่ะมันลายเงียบแน่เลยไงมันก็ไม่โดนแบบนี้หรอก
แต่ฉันว่านะแก แม่งเสพชัวร์ดูทรงมันดิวันๆไม่ทำอะไรเลยนอกจากฟังเพลง
กูว่านะ มันอะทำตัวอย่างเงี้ยมันก็ไปกวนตีนคนอื่นทั่วปะมึงดูสภาพหน้ามันดิอย่างเงี้ยใครเห็นก็คันมือปะ
เป็นไม่ได้ ถ้าเกิดมันไม่ทำเขาก่อนอะเขาก็ไม่ทำมันหรอกเว้ย
อย่าพูดโง่นะเว้ยที่วีเป็นแบบนั้นอ่ะพอมึงไม่เชื่อกูพวกมึงก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าไอวีอ่ะไม่มีทางทำอะไรแบบนั้นหรอก อ๋อรู้สึกใช่ไหม ได้กูเอาไป มึงจะเจอได้ถือเจอนะ ฝากไว้ก่อนเลย เห็นปะไอวีมันก็ทำมาตลอดอ่ะมีแต่พวกมึงอ่ะพูดเดินไม่ทำอะไรเลยไอวีมันทำอะไรอ่ะมันนึกถึงส่วนรวมตลอดนึกถึงส่วนตัวมันอีก
เราจะให้ทำไงอ่ะไอวีแม่งก็ไม่อยู่จะให้เราขอโทษมันยังไง
กูมีแผน หนึ่งสองสาม
เพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกันเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่